สวัสดีครับวันนี้นานา Second Hand จะพามาดูโต๊ะสำนักงานมือสองนะครับ ตอนนี้เหลือไม่เยอะแล้ว ท่านใดสนใจก็ ลองแวะเข้ามาชมที่หน้าร้านได้นะครับแต่อย่างวันนี้เดี๋ยวผมจะ พาดูสภาพคร่าวๆก่อนละกันครับผม ท่านสามารถ ซื้อทั้งชุดพร้อมโต๊ะพร้อมเก้าอี้หรือว่าจะแยกโต๊ะอย่างเดียวหรือว่าจะเก้าอี้อย่างเดียวก็ได้นะครับไม่ได้ฟิกครับผม อย่างตัวนี้ก็ มีตำหนิรอยดำนิดหน่อย แล้วก็มีตรงนี้เป็นรอยย่นๆนิดนึงครับ ก็ตามลักษณะของมือสองนะครับ เป็นโต๊ะขนาด120เซนนะครับ4ฟุต ด้านข้าง3ลิ้นชักแล้วก็ ตรงกลางอีก1ลิ้นชัก ลิ้นชักสามารถเลื่อนได้ล็อกได้ปกตินะครับ ราคาไม่แพงครับผม ถ้าซื้อมือหนึ่งเฉพาะโต๊ะตอนนี้ก็ ประมาณ 4,650 บาทนะครับ แล้วก็ถ้าสั่งออนไลน์ท่านก็ต้องมาประกอบเองด้วย อันนี้มายกไป ได้เลยนะครับ นั่งทำงานได้เหมือนกัน ราคาถูกกว่ากันครึ่งหนึ่งนะครับ สำหรับท่านที่กำลังจะเปิดสำนักงานใหม่หรือว่าเปิดออฟฟิศใหม่หรือว่าเปิดกิจการใหม่นะครับ แนะนำเป็นมือสองนะครับเพราะว่า นั่งทำงานได้เหมือนกันนะครับ ไม่มีอะไรแตกต่างนะครับ ทั้งเก้าอี้ทั้งโต๊ะ ประหยัดต้นทุนของท่านไปได้เยอะมากครับ บางท่านอาจจะมองว่าของมือสองดูไม่ดีอะไรอย่างเงี้ยนะครับ แต่จริงๆแล้วถ้ายกไปตั้งที่บ้านท่านแล้ว ที่ทำงานท่านแล้ว ไม่มีใครรู้หรอกครับว่าเป็นมือหนึ่งมือสองครับ ครับ แต่ละตัวก็จะมีตำหนิเล็กๆน้อยๆครับ บางจุดก็อาจจะมีสนิมบ้างแล้วก็สามารถ เอากระดาษทรายขัดแล้วก็พ่นถ้าไม่อยากให้สีมันดูน่าเกลียดก็ พ่นแลกเกอร์ใส่ก็ได้ครับก็จะกันสนิมได้ แต่บางตัวก็ไม่มีนะครับสนิม อันนี้ที่ผมพูดคือเป็นบางตัวครับ ทางที่ดีท่านมาเลือกเอง ให้เห็นกับตาดีกว่า โอเคครับท่านที่สนใจก็ สอบถามราคาเข้ามาได้นะครับ สวัสดีครับผม